โอ้น้อมลำลึกนึกเร็วถึง โอ้น้อมลำลึกนึกเร็วถึงหนึ่งหรือเตย เจ็ดสิบล้านดวงใจยังห่วงรัก ห่วงองค์โปรามินพระภูมิพลกันนักนะ น้อมลำลึกนึกเร็วถึงหนึ่งหรือเตย ว่าเจ็ดสิบล้านดวงใจยังห่วงรักห่วงพระองค์นักนะ หกสิบสามสิบตุลาความดับลงทรงเสด็จไปไม่เสด็จกลับหลับไม่ตื่นคืนไม่มี มอบความดีไว้ให้กับประชาชนนี่หรือคนส่วนใหญ่ ให้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพง่ายคนไทยรู้ข้อความ อยู่ตามพอดี พลังอัจฉริยะปราบเส้นสาบซึ้งถึงเนื้อยากพระวรากาย พระองค์ท่านก็ไม่แน่งนายนี้ เมื่อมีไปคนแรงจัดคนล่วงตันตวงทีง่ายประชาชีมีน้ำใจ นายต่ำชวนเรือกไรนา พระอัจฉริยะปราบเส้นสาบซึ้งพระองค์ทรงรู้ถึงเหตุผลแห่งกองตนปัญหา ทรงในง่ายคนรู้จักช่วยกันอนุรักษ์และพิทักษ์ป่าเพื่อค้นคว้าตกสู้ตามฤดูกาล พระภารกิจมากมายตั้งหลายนี้พระบารมีแผ่ไป กว้างทั่วไพศาล จนชาวโลกก็ทราบถึงถึงผลงานสาธุการทรงราชสมภพ เมื่อพระองค์ครบเจ็ดสิบปี ประชาชีนอมาโนตัวตั้งเอ้ยซ้อน ข้าพระพุทธเจ้านั่งนูวายมุ่งน้อมกรขอถวายพระพร ขอถวายพระพรใจของ่ายพระองค์ทรงเสด็จสู่ช่วงสวรรค์จังกาเลย ของ่ายพระบารมีช่วยปกป้องเธอ อยู่ในกรอบประชาธิปไตยไปสู่ชั่วนิติรันดร์ ด้วยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าคณะหนังหนูวายประยุคศิลป์ ผู้หวงแหนมรดกโลก หวงแหนทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในเชิงอนุรักษ์มาโดยตลอด ใครขอภาวนาตัวไต่เต้าข้ามาสู่บันไดเวทีศิลปินของชาวปากใต้ กระโดดโลดเต้นมันเป็นวิถีชีวิตซึ่งอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราชาวใต้ไว้ ที่บรรพชนผู้มอบหมาย เราชวนกันสารงานต่อนะครับท่านที่รักที่เคารพ จึงขอกราบลงแทบเท้าแด่ท่านผู้มีเกียรติที่รักที่เคารพทุกท่าน ช่วยกันส่งเสริมเยาวชนของชาติเล่นกีฬาเล่นดนตรีเล่นหนังตะลุงมโนราต้านยาเสพติด ใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงเลี่ยงอบายมุข กีฬาทุกประเภทครับผม เป็นของดีๆทั้งนั้น บอลเล่บาสฟุตบอลสิงเสือภูเขายกน้ำหนักลูกเหล็กเหล่านี้อะไรเป็นต้นนะครับ กีฬาประเภทหมัดหมัดมวยมวย หรือกีฬาประเภทฟุตบอลโอกาสหนึ่งเวลาใดที่เยาวชนของชาติผู้กล้า ตัดสินเทผ่านป่าเข้าสู่ประตูชัยเมื่อไหร่เมื่อนั้นเสียงร้องโอ ท่านก็จะโยดังคึกโคงระอมระหึ่มไปทั่วโลกมันสนุกไหมครับ จากแรกของนิยาย คณะจะพาท่านที่รักที่เคารพมาพบกันณสถานที่นี้คือพระมหานครปัญจคีรีประเทศ มีองค์ราชาหรือองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขนั้นก็คือพระเจ้ากรุงเรืองเดชเดโช ติดตามด้วยอาเกกฉายาราชินีพันปีหลวงที่ถวายความจงรักภักดีเคียงบ่าเคียงไหลมันโดยตลอดนั้นก็คือพระราชินีสร้อยบุญตา พระองค์ได้บริหารว่าราชการแผ่นดินมาเกือบยี่สิบชันษาแล้ว ฉะนั้นเหตุการณ์เป็นอย่างไรหาความเข้าใจจากเราชาวคณะสิครับในเรื่องยอดนักสืบเทพในขวัญกับท่าน โลนาคลังยังมีนักเรศ อาณาเขตใหญ่โตละโอสถาน มีกำแพงป้อมล้อมรอบขอบสิ่งสาร โงนาคลังยังมีนาคาเรตนาเขตใจโตนี่หรือโกสถาน มีกำแพงพร้อมล้อมรอบก็ทิ้งการโงลาลานใหญ่โตลาลาน นาทิ้งการตั้งมานานคลันหลายพันปี ราษฎรอยู่นี่กินดีไม่มีปัญหา ตัวตุกภาคของประเทศทำการเกษตรขายนี้มีราคาโปรทำสัญญาผูกมัด เฮ้ยเวกับรัฐบาล มีโควต้าตรงลงทะเบียนเกี้ยนตุกทองตำเด็ดขาดอันมาตรฐาน ตุกกระทรวงทบวงกรมมีอุดมการณ์สร้างผลงานเยี่ยมยอดตลอดมา ไม่คอร์รัปชันหรือคอจอคงราทำเพื่อชาติตามที่มวลมหาชนปรารถนา แต่เมื่อสิบปีไงการป้านมา เมื่อเง็ดและเมื่อสิบปีไงการที่ป้านมา ชาวปาราตุกทับในพระเตย เธอได้ตัดสนาแล้วได้ภาวนาขึ้นครองราช เพื่อช่วยชาติครั้งนี้งานยิ่งใหญ่ นึ่งถูกจ้องทับรับไม่ได้เพราะจุดใจ จำจีราเธอนี่ปรากในรือจากลุงซี เคียงจดหมายวางไว้ในราชธานีถ้าไม่คลี่คลายคดี เธอไม่กลับคืนมา ตอนเช้าเท่านังนี่บนมลังรัฐ ไปตายแทนเจ้าเวทกระจัดผืนมันตัดทาน พอตรงกันตู้ยอดเจ้าตรงลงราชองค์การป้านสำนักวังนางพรหมราชินีโอเมซี่เรือนเพื่อนรวมทุกยามยุคโควิด นางเออเมื่อที่จิตเมือง โอ้เมื่อที่จิตเมือง เออโบลียาสุดที่รัก วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเธอ ทูลกระหม่อมเพคะกราบถวายบังคมค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่สามนะคะ ขึ้นสี่ค่ำของเดือนเจ็ดค่ะ วันนี้ก็คือวันนั้นสิ วันไหนไม่ทรงทราบ วันที่ฉันได้สถาปนาตัวเป็นองค์ประมุข แห่งนคร ปัญจ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาว่าอย่างนี้นั้นก็คือ ฉันไม่เคยคิดและไม่เคยฝันว่าจะเป็นองค์พระราชาพระมหากษัตริย์ คิดแต่ว่านำประชาชนคนในหมู่บ้านในบ้านในเมืองสวดมนต์ไหว้พระมันโดยตลอดเหตุการณ์ไม่ได้คาดคิดนั้นก็คือ พระเจ้ากรุงชันโตท่านเสด็จประพาสป่าล่าเนื้อจับช้างเผือกในครั้งนั้น ที่นายพรานคนหนึ่งมาร้องเรียนมากราบทูลถวายบังคม ว่าในป่าดงพญาเย็นนั้นมีช้างเผือกเชือกหนึ่งสวยงามมาก แต่พระองค์ก็หลงเชื่อ เลยเสด็จประพาสป่าล่าเนื้อเพื่อจับช้างเผือก ประมาณสามเดือนกว่า ประกาศให้ประชาชนรู้ทั่วทุกบ้านทุกเมืองทุกครอบครัว แต่เมื่อไปแล้วพระองค์ไม่เสด็จกลับเรื่องนี้ก็ สร้างความกลัดกลุ้มพระทัยข้าพเจ้าอย่างยิ่ง ฉะนั้นเมืองว่างกระจัดคล้ายๆกับบ้านเรือนไม่มีคือไม่มีแปรและประชาชนจะพึ่งใครจะอยู่ยังไงอยู่ที่ไหน ซึ่งก็เลยได้สถาปนาตัวขึ้นนำพารัตนาวาของประเทศเพื่อบ้านเพื่อเมือง ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข แล้วฉะนั้นนี่ เมื่อพระองค์ไม่เสด็จกลับครั้งนี้เราก็กำลังปวดเสียนเวียนเกล้าอย่างยิ่งฉันก็ได้เป็นองค์ประมุขจนกระทั่งว่ามีสักขีพยานรักหนึ่งพระองค์คือฟ้าหญิงจันจิรา ถูกต้องหม่อมเพคะฟ้าหญิงจันจิราตอนนี้เตอเสด็จ หนีจากบ้านจากเมืองไปโดยที่ไร้สาเหตุ เขียนจดหมายทิ้งไว้หนึ่งฉบับเธอบอกว่าถ้าไม่รู้เรื่องราวกล่าวกล่าวของพระเจ้ากรุงจันโตเธอจะไม่กลับมาสู่ปิตุภูมิเธอหม่อมเพคะใช่แล้ว ฉะนั้นสร้างความหวาดหวั่นพระทัยสร้างความหนักอกหนักใจแก่ข้าพเจ้าอย่างยิ่ง และประชาชนกำลังคิดถึงกำลัง พูดกันอยู่ทุกซอกทุกซอกซอกซอยทุกมุมว่าตอนนี้จันจิยาอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรเธอไปเพราะอะไร ก็เธอไปเพราะว่า เสด็จลุงของเธอสูญหายไปอย่างลี้ลับ ไปประพาสป่าล่าเนื้อแล้วก็ไม่เสด็จกลับ จนกล่าวกล่าวก็กล่าวกันว่าพระองค์ถูกลอบปลงประจนมั่ง พระองค์หนีออกบวชมั่ง หรือพระองค์ หนีต่างประเทศ ข่าวคราวเขากล่าวมาอย่างนั้นเกล้าหม่อมฉันก็เสียใจอย่างยิ่ง และเธอก็เขียนจดหมายทิ้งไว้ในสำนักราชวังหนึ่งฉบับ ไม่รู้วันไหนเธอจะกลับมา ใช่แล้วสิ วันไหนที่เธอจะกลับมาสู่บ้านสู่เมืองฉันก็ไม่รู้ ตั้งแต่นั้นมาทูลกระหม่อมโศกเศร้าพระทัยยิ่งนัก โรคร้าย ที่มันเกิดขึ้นต่อทูลกระหม่อมแพทย์หมอพยาบาลก็ดูแลรักษามาโดยตลอด ให้อืดหอบหัวใจเบาหวานไขมันทุกอย่าง แต่มฤทธิ์ดวงก็ไปด้วยใช่นี่เรื่องนี้มันสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าไม่มีโยกไม่มียาไม่หมอไม่มีหมอพยาบาลไม่มีผู้ดูแลรักษาฉันทึกว่า น่าจะไม่มีชีวิตรอดอยู่แล้ว ใช่หม่อมเปคะ แล้วฉะนั้นคิดยังไงให้จันจิราเธอกลับ ก็ยังไม่ทราบยังไม่รู้ว่าเธอจะมาวันไหน เป็นไปอย่างไงจะสืบอย่างไงใครจะรู้ นายปราบ อับแต่ว่ามังอมมาอย่างกัน นี่ อาเมื่อพระองค์ ปวดพระทัยเหลืองนี้แหละคือเหลืองขวายิ่งจันจิลา ข้าพุทธเจ้า ได้อยู่ไกลตาไหวความอาลากาดูแลรับผิดชอบมาด้วยตลอด ซึ่งมีความเป็นห่วงห่วงใยพระองค์อย่างอิดเอ้ยให้มันมากก็หลับเมื่อหิตก็ไปมากแล้วพระองค์นั้นคือปวดเจียนเหมือนกล่าวโรคร้ายเอ้ยหืดหอบปวดใจเมื่อวานไขมันเต็มฤทธิ์ดวงก็แล้ว นี่เป็นตีนะปวดหัว กล่าวกระหม่อมนี่กำลังตีคิดคิดอยู่ว่าจะคิดหรือให้กว่ายิ่งจันจิรากลับมาสู้ปีตุภูมิใช่แล้ว เป็นเวลา สามปีแล้วที่จันจิราเธอได้ เขียนจดหมายทิ้งไว้ในสำนักราชวังแล้วเธอก็ไม่กลับมานั่นแหละก็ทำให้เราปวดหัวกัน ร้อยสี่ปราบกลับแต่ว่าไงมันกลมบรรยากาศ เคยพูดทุกครั้งทุกครั้งนะนายนะบอกว่าทำไมที่นาย ไม่เพิ่มเติมเสริมจมูกใช่ล่ะ แต่ว่ามันกลมแม่จมูกนี่ไว้เป็นอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นอนุชาวารีให้ประชาชนคนได้เห็นให้หลุดล้านได้เห็น ว่าลุงปราบนั้นแกเป็นจู้คนเตียวจู้จริงไปปฏิบัติงานอยู่จ้ำจังหวัดปากใต้เดินกุมกันครูชุนกาต่างว่านี่แหละตุกปืนแต่มาตุกมุด มาตูนมุดแล้วข้าพุทธเจ้านึกว่า แล่มันอ้ายแล้วจะไม่เพิ่มเติมเติมดังจมูกโปรยปนีว่าเป็นเช่นละลากว่าเราจัดหนักจู้จริงอืมนั่นเป็นเกียรติประวัติของผมในปราบเอาเก่งนะนายนะปราบนะก็หลับ แล้วปราบ ท่านเคยคิดในว่างว่าจันจิราจะกลับมาวันไหนไปไกลยังยัง ข้าพุทธเจ้ายังไม่จับก็แล้วไม่รู้ว่าเธอจะกลับมาวันหนึ่งวันใด เออเรื่องนี้มันเป็นที่ หนักใจอย่างยิ่งหรือเปล่านะนั่นแหละก็แหละมันหนักใจอย่างยิ่งไม่รู้เธอมาวันไหนเหตุการณ์เป็นอย่างไร เราจะคิดหรือคิดอย่างไรก็ยังไม่รู้ก็ใช่แล้วหรือเปล่า ฉะนั้นฉันคิดว่าไอ้แกออกเป็นเป็น หน่วยข่าวกรองสืบว่าจันจิราอยู่ที่ไหน อยู่ยังไงไปไกล อยู่บ้านหนึ่งเมืองใดก็ไม่รู้ให้แกติดตามไปดูสิ เพื่อจะได้รู้เหตุรู้ผล ถ้าปนันนายข้าพุทธเจ้าจะไปในสถานที่ ที่ผู้ มีผู้พัฒนาจะไทยมากที่ก็ว่าคอมมิวนิสต์กับทำไม ไปเล่นกับคนผู้นั้นก็จะรู้บางคนนั้นคือจ้าก้าก็ยาว คนเดียวก้าวคอมมิวนิสต์แล้วตอนนี้ก็อยู่กับผู้พัฒนาจะไทยถ้าเราจืบก้าวกล่าวไปง่าปวกนี้อาจจะรู้ครับ เราตอนนี้ก็กำลังรวมตัวกันอยู่อืม มันก็ก้าวดังแต่ก็บรรทัดก้าวปนาอายักกาจบกันแล้วก็ก้าวเป็นจุ่มร่มกันขึ้นมานี่ผมก็ปล่อยมาเจยถึงจงไปจืบกับโบนั้นกับเราเต้านี้อาจจะมีมั่งเหมือนกันหลังทีก็จะรู้หลังทีก็ว่าเด่นปลาเออเด้มานั่งเล่นกันวันนั้นวันนี้เชิญเตือนนายดีมากครับครับแต่ว่าบังคมไปยังกัน ฉะนั้นทูลกระหม่อมเพคะ พระองค์อย่าหวั่นวิไตอย่าหวั่นวิตกพระทัยไปเลยเหตุการณ์อย่างนี้มันย่อมจะเกิดขึ้นเสมอย่อมจะรู้ได้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไงไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่งจันจิราคงจะกลับมา ลูกคือแก้วตาและดวงใจที่เรากำลังรักและกำลังคิดถึง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันมีมาบ่อยๆถ้าเสด็จลุงของเธอไม่ได้สูญหายพยางลี้ลับจันจิราคงจะไม่ไปหรอกมองไปคะ งอกว่าปลอบองนี่หรือนาประสงค์พุทธ งอกว่าปลอบองนี่ประสงค์พุทธพระองค์อย่าสมสุดโชคเศร้ากล่าวมอเมอ ทุกโตมานัสานี เสียงที่ออกจากพระโอษฐ์ข้าพระสดก็พระราชา สามปีกว่าแล้วนาชาที่จันจิรานี่ไป ไกลสถาน ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ทรงไม่สบายในกายการแปดหมอพยาบาลก็รับใจ ข้าหมอมาเออตะวายา คอยยื้อทอปัวใจหมวันและไขมันความดันด้วยเพชรพยาบาลก็ตะวายง่ายการช่วย นูรักษา ข้อไงพระองค์ทรงบำหนักในเรือปักกายา เรื่องกว่ายิ่งจำจิราฉันจะตัดสินประเตย จะพยายามสืบตามนิด ไปตามหมู่บ้านยานตำบลตามประชาชน ไม่ว่าที่น้อยหรือใหญ่ ความห่วงหึงขึ้นหน้าขึ้นตาว่าเธออย่าไปจูงคนน้องจูงคนใน มาเธอมาก็สู้ปรางใจยา บำหนักตนนี้ข้าปัก อยู่ปลางรูจีเจ้าตานีเป็นทุกข์ ปลงเศร้านักหนา ว้าวละงอยคอยแล้วควายยิ่งจันจิราจะข้อขังกานิทาน จะเพื่อที่ผ่านเรื่องต่อไปนะแม่นะ ว่าข้อขังกานิทาน ข้อประผ่านปฏิผ่านต่อไป